บางคนอาจจะยังกังวลบฮู้ว่าตนเองนั่นเป็นคนแบบใดลักษณะใดมกักแนวใดอยากเฮตดจ้างใดเมื่อนี้จัสุดาก็อาจจะให้วิธีในการคิดทบทวนบังวา่าเฮาอยากู้วโตวของเฮานั้นมกักแบบใดอยากได้แบบใดเพียงแต่ทานนั่นลงเขียนเจียเจ้ยเนาะหรือว่า,วาไงวะให้นิยามตนเองสมมุติว่าตัวอย่างเนาะจาสัสมศราให้นิยามของคำ่าเงินเงินก็คือเป็นตัวแทนแลกเปลี่ยนซื้อสิ่งของหรือเป็นสิ่งที่ ส่วยอำนวยความสะดวกให้เขาเวลาเขาอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้อันนี้ก็คือนิยามของเงินแต่บัดน,นี้เขาลองกลับมานิยามให้กับโตของเขาเองอว่าเขาจะให้นิยามแบบไหนและการให้นิยามนั้นมันบ่งบอกถึงอย่างความฝันเป้าหมายของเขาหรือเขาอยากได้สิ่งใดเขาก็เพิ่มเข้าไปเลยถ้ามันเป็นนิยามของเขาเขียนลงไปเนาะคือสมมติจัสุดาก็ให้นิยามของจัสุดาว่าโอ,คอคาคาคา้คอยเป็นผู้หนึ่งที่ว่ามีความสุขมีความโชคดีคอยเป็นผู้หนึ่งที่ว่า มีพลังงานบวกและกับพ้อมที่จะมอบพลังงานดีๆนี้ให้กับทุกๆคนคอยเป็นผู้หนึ่งที่เสว่าคอยอยากจะเฮ็ดสิ่งใดหรือมีความหวังใดๆคอยก็สามารถเหตุดได้ด้วยสองมือของคอยและถึงคอยบูฮู้ในสิ่งใดคอยก็จะซอกเยี่ยนรู้เพื่อมาพัฒนาในจุดๆนั้นให้มีการเจริญเติบโต,ตหรือง,งดงามขึ้นและคอยก็เสว่าคอยเป็นผู้หนึ่งที่สามารถมีส่วนเฮ็ดให้สังคมนี้งดงาม หรือมีส่วนเหตุให้สังคมนี่นะ่ะยูขึ้นหรือมีสีสันเป็นส่วนในน้อยหนึ่งที่มันสามารถให้สีสันต่างๆได้เนอะอันนี้กคกอขึ้นนิย้มของตัวของจจมสุดาเองและทานเองได้ร้องไปนิยามของตัวทานว่าทานนั่นจะเป็นแบบใดในรูปแบบใดเพราะว่าอย่างมันจะซอยเฮานั้นขัดสันความเป็นตัวของเฮาขัดสันในมุมมองที่บง่งบอกว่าเฮานี่มากสิ่งใดอยากจะเฮ็ดสิ่งใดเพราะว่าสิ่งสิ่งนี้มันจะซอยอย่าง มันจะส่อยเฮานั้นบ่ต้องไปคิดกินแหนงในอนาคตเวลายาวนานนะโอ้เฮาน่าจะเข้าใจตัวเองตั้งแต่โดนว่าเขาเป็นแบบนัานแบบนี้อยากได้จังซ่านจังชี่แล้วจนแบบผู้ซื้อ่าโอ้ไก่เวลาแล้วเวลาเจ็ดจริงดีกับู้ซึ่งว่าไก่เวลาแล้วเนอซึ่งสมมติว่าบางคนอาจจะค้นพบตอนนี้โอ้ค่อยมากในเรื่องความสวยความงามค่อยน่าจะไปประกวดบ่จนมาหู้ความผู้ซื้อก็ตัวเองอยากแคสจริงนั่นแต่เองมีลูกแล้วมีครอบครัวแล้วมันเวลามันผ่านไปแล้วมันกลับมาบ่ได สนั้นสิ่งสิ่งนี้ก็คือการให้นิยามตนเองว่าเขาหนิมักหักอยากได้แบบใดมันจะบ่งบอกอย่างบ่งบอกความฝันและเป้าหมายเขาในปัจจุบันวินาทีนั่นว่าเขาอยากได้หูแบบไหถ้าสมมติในสิ่งที่เขาอยากได้นั่นมันอาจจะบมีในตอนนี้ปัจจุบันของเขาแต่มันจะซอยอย่างมันจะซอยไปคิดซอกหาเส้นทางหรือไปคิดหาวิธีการเพื่อมาต่อเติมให้เอานั้นมีพลังมีเป้าหมายและไปสานต่อให้มันลงมือให้ปรากฏผลเป็นจริง สนานะจาจกสุดายอยากให้ทานนั่นร้องไปให้นิยามตนเองไปแยงแวนเเบากับตนเองเขียนเชเจีพย้อ,อมเขียนความฝันเป้าหมายบวลาบรต้าไปคิดเนานะ่าคนอื่นจะเบิงเขาว่าจังไดเขาละมือเพิ่มฝันอย่างก็แล้วแต่เพราะว่าอย่างชีวิตเท้าเวลามันจะไปข้างหน้าหรือถอยหลงังนั่นว่าเป็นผู้อื่นมากําหนดเลยเนาะมิตรตโตของเขามากําหนดสนั่นร้องไปให้นิยามตนเองว่าตนเองเป็นคนแบบใดรูแบบใดเขียนมันลงไปความฝันอยากได้สิ่งใดแนวใด เป็นการเน้งทายทอดความเป็นตัวของตนเองคือจันสุดากระเสอ,อาวานันนาคือจันสุดาเนาะก,ก็จะเป็นหนึ่งคนในโลกเท่านั้นที่บ่วมีไผ่เหมือนและบ่วมเหมือนไผ่และเขาก็เป็นผู้หนึ่งที่มีความเป็นตัวของเขาที่บ่วมีผู้อื่นจะมาก๊อปปี้ได้คือกันกับเขาสนั้นทุกๆคนมีจุดเด่นมีบุคลิกมีท่าทางที่งดงามในตัวของตัวเองสนั้นอย่าลืมไปซอกหาและให้นิยามตนเองจันสุดาเสอ,อาวา่า ท่านจะค้นพบความสุขความฝันที่ยิ่งใหญ่ในเตัอของท่านอย่างแน่นอน